สวัสดีครับ ผมเมฆ Myda นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทนะครับ ตอนนี้ทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่นะครับ นี่เลยครับ Myda Street Fashion นะครับ MYDA เสื้อก็มีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับทาง Facebook www.facebook/myda myda นะครับ Street ถนน Fashion นะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่เห็นก็อาจจะพอเคยเห็นกันบ้างนะครับ หลายคนจะสงสัยมันคือหมวกอะไรเสื้ออะไรนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทำมาทั้งหมวก Cap เสื้อยืดเสื้อฮู้ดแล้วก็มีโปรเจกต์จะทำกางเกงแล้วก็เสื้อหนาวอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลายคนอาจจะเห็นที่แกงส้มนะครับ เอาไปใส่ก็คือผมก็ยกให้เขาเองนะครับ แล้วก็เทปเมื่อวานเห็นสต็อปเอาไปใส่ด้วยดีใจมากปลื้มมากครับแบบ เอาไปใส่ได้ไงเนี่ยโอ้ยเอาให้แกงส้มนี่หว่า แต่ดีครับเจ๋งๆ ก็ยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปเช็คนะครับ ลิงก์เดี๋ยวจะเอาโพสต์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ปกติYouTube นี้ผมไม่ค่อยโปรโมทของนะฮะ แต่ว่าวันนี้เน็ตดีก็ขอสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ